สวัสดีค่ะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ เอ่อขอให้สนุกสนานแล้วก็มีสุขภาพดีกันทุกคนนะคะ วันตรุษจีนก็มาถึงแล้วนะคะ ปีนี้ก็ปีขานนะ ปีเสือ เอ่อตอนนี้วันนี้ก็อยากจะมาคุยถึงเรื่อง ลุงป้อมนะคะ แล้วก็พลังประชารัฐนะคะ ก็หลังจาก หลักสี่เลือกตั้งไปแล้วนะคะหลักสี่จตุจักรนะคะ เราก็จะเห็นว่าแฟนคลับลุงตู่เนี่ยเอาจริงนะคะ คืออยากปฏิวัติ จริงๆนะคะไม่ยอมจริงๆคราวนี้นะคะ ไอ้ที่ภาคใต้เราก็ยังยังว่าโอเคนะนะคะเพราะว่าทางโน้นก็ ภาคใต้นะคะแล้วก็ ประชาธิปัตย์เขาก็เข้มแข็งอยู่นะคะตอนนี้หลักสี่เนี่ยมันชัดเจนเลยนะมันฐานเสียงของลุงตู่จริงๆนะคะเพราะว่าสสหน้าใหม่เนี่ยศิระได้ไป สามหมื่นสี่พัน คราวที่แล้วอะก็เพราะฝีมือลุงนะคะเพราะชื่อของลุงเพราะคนต้องการที่จะให้ลุงเนี่ยเป็นนายกให้ได้นะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเสียงส่วนนั้นหายไปอย่างน่าใจหายนะคะฉะนั้นเราก็มาวิเคราะห์กันนะคะว่าจะทำยังไงดีนะคะจริงๆแล้ว แฟนคลับลุงตู่เนี่ยก็ไม่พอใจลุงป้อมตั้งแต่ ธรรมนัส คิดจะล้มลุงแล้วนะคะ แต่ว่า จะด้วยเพราะเหตุใดเนี่ยเราก็ยากที่จะ เดาได้นะคะจริงๆเลยนะคะว่า เหมือนกับว่า รู้กันไหมกับธรรมนัสนะคะ จึงอบจึงอุ้มธรรมนัสทันทีนะคะ แทนที่จะ แทนที่ควรจะทำอย่างเช่นว่า เออ นะธรรมนัสก็ทำเกินไปกับ น้องชายเรานะน้องตู่เรานะ แล้วก็ เลือกใหม่แล้วกันให้มันเป็นการว่าลาออกไปเลยนะคะแล้วก็ให้เลือกคณะกรรมการในภาคใหม่นะคะเพื่อที่ จะได้พิสูจน์ว่าถ้าหากว่าธรรมนัสนะยังคนยังต้องการธรรมนัสอยู่นะคะก็เลือก มันก็จะเป็นทางออกสวยๆอะนะคะแต่มันไม่ใช่นะคะ กับ ประคับประคองกันนะ ดูแลกัน แล้วก็ทำให้เกิดความ อึดอัดทั้งสองฝ่ายนะคะ ลุงก็ถือว่าธรรมนัสทำอะไร ที่ ไม่ถูกไม่ควรในฐานะที่ว่าเป็นสสร่วมรัฐบาลหนึ่งนะคะ แล้วเหมือนกับ จะมาล้มตัวล้ม นายกนะคะ ไม่ใช่ล้มใครเลยอ่ะล้มนายกนะคะซึ่งนายกก็ถือว่าท่านไม่ได้มีความผิดอะไรนะคะท่านทำงานหามรุ่งหามค่ำนะคะ ท่านทำงานหามรุ่งหามค่ำจริงๆนะคะวันเสาร์วันอาทิตย์ไม่อยู่แล้วตัวเองสสก็แบบเหมือนกับว่า จะเอาโน่นเอานี่นะจะเอางบประมาณจะเอาอันโน่นอันนี้แล้วเรียกร้องนะเรียกร้องโดยเฉพาะเรียกร้องทางด้านงบประมาณเนี่ยนะคะ ฉะนั้นลุงก็บอกลุงให้ไม่ได้นะคะ ที่บอกว่าสสต้องมีตังค์นะคะ อันนี้แหละนะคะเป็นเหตุที่ให้เขาไม่พอใจนะคะที่เขาไปพูดกับ ภาคใต้นะคะว่าสสต้องมีตังค์นะคะ เวลาประชาชนเดือดร้อนจะต้องแจกอะไรเงี้ยต้องช่วยเหลือได้อะไรประมาณเนี้ยนะคะ มันก็เหมือนกับจะพิสูจน์ให้ลุงตู่ดูนะว่าเนี่ยเพราะคำปราศัยเพราะเพราะเขา พูดตรงจุดนี้แหละเน้นเน้นตรงนี้แหละประชาชนจึงชอบจึงเลือกพรรค พลังประชารัฐอีกชนะเลือกตั้งอีกผลปรากฏว่าแพ้นะเพราะว่า ไปพูดอย่างนี้ได้ยังไงนะคะเหมือนกับว่าประชาชนเนี่ย เอ่อเห็นแก่ตังเห็นแก่เงินนะคะ มันมันไม่ได้นะมันเป็นการดูถูกศักดิ์ศรีอะนะคะ ถึงแม้ว่าจริงอยู่อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือแล้วคุณต้องช่วยเหลือมันอาจจะมีเป็นอย่างนั้นมันอาจจะเป็นไปได้นะคะ แต่ว่าไอการไปพูด เน้นตรงนั้นน่ะมันเป็นเรื่องของ ของความไม่อะไรอ่ะมันมันไม่ดูไม่ดีอ่ะมันเป็นการดูถูกกันน่ะแทนที่มันจะดูว่าเห็นอกเห็นใจกันกลายเป็นเรื่องดูถูกกันนะอันนี้ก็จะชี้ประเด็นตรงเนี้ย แต่นี้คือลุงลุงป้อมก็ควรจะ step down แต่นั้นแหละเออลาออกลบไปเลยนะลบเหมือนล้างกระดานใหม่อ่ะแล้วก็เลือกกันมาใหม่อย่างเงี้ยมันควรจะเป็นอย่างนั้นมันไม่เป็นนะคะ แต่นี้มันก็สร้างปัญหาสืบเนื่องมาจนกระทั่งธรรมนัสเนี่ย ไม่ออกไปเฉยๆถ้าออกไปตอนนั้นเขาก็ได้ไปคนเดียวนะถ้าธรรมนัสออกไปตอนที่เป็นกบฏคิดจะล้มล้างลุงตู่นะที่เขาเรียกว่ากบฏร้อยเอกนะคะหรือกบฏรัฐสภานั่นแหละนะคะ ถ้าหากว่าธรรมนัสออกไปตอนนั้นคนเดียวนะคะคือออกไปคนเดียวนะคะ แต่พอกลับมาอีกนะคะลุงป้อมโอโอไปโอบอุ้มกันไป กลับมาเอาไปยี่สิบเอ็ดคนคิดดูนะคะเหมือนกับว่า แหวงกัดนะคะเหมือนกับตลบหลังลุงเลยอะนะว่าโอ้โห มามาทำคราวเนี้ยเหมือนกับ จะหนักยิ่งกว่าเก่าบีบคั้นหนักยิ่งกว่าเก่าเมื่อไม่ได้ตรงๆนะคะเมื่อความไม่ได้ตรงๆก็จะบีบนะคะบีบกันอย่างเงี้ยนะคะ แล้ว ลุงป้อมก็ ยอมให้เขาทำอย่างนั้นนะคะ จริงอยู่ทุกคนก็ เอ่อเมื่อไม่อยากอยู่ก็จะ ยังรั้งกันไว้ไม่ได้มันก็มีมันก็อาจจะเป็นอย่างนี้นะคะคือหมายความว่าเป็นประชาธิปไตยแต่เมื่อไม่อยู่แล้วก็ต้องลาออกใช่ไหมคะตามตามกฎระเบียบเมื่อคุณไม่อยากจะอยู่ชุดนี้คุณก็ลาออกไปได้แต่เมื่อคุณลาออกไปได้คุณก็หมดสิ้นสภาพสส แต่เมื่อคุณหมดสิ้นสภาพสสคุณก็ไม่เอาคุณจะเอาในลักษณะที่ว่าโอ๊ยเอางี้ดีกว่าวางแผนกันนะคะวางแผนกันแบบ แบบรู้กันแล้วแถมยังเปิดเผยด้วยนะคะแล้วตอนนี้จุดนี้แหละที่เขาก็จะ ลุงศรีสุวรรณนะคะ ก็จะเอาเรื่องถึงขนาดจะต้องยุบ ยุบพรรคพปชรเนี่ยนะคะอันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งนะคะที่ว่าไม่ใช่ออกไปเฉยๆยังทิ้งอะไรล่ะระเบิดให้อีกนะคะเพราะว่าเป็นความคิดของเขาแหละว่าเออเอางี้แล้วกัน ผมจะออกแต่ว่าถ้าผมลาออกเนี่ย ผมก็หมดสภาพให้ผมออกไปแบบเอ่อ แบบถูกขับไล่ดีกว่านะแล้วมันเป็นการสร้างเรื่องเป็นการโกหกนะ เป็นการ เป็นเรื่องของความเท็จนะนะคะเป็นเรื่องของจริยธรรมร้ายแรงนะคะ ก็ลองดูนะคะว่ามันจะเข้าข่ายตรงไหนนะคะว่าถ้าหากว่าพรรคพปชรเนี่ยถูกยุบนะถึงว่าถูกยุบนะคะ ก็ถือว่าเอาละลุงป้อมก็ไม่จำเป็นจะต้องมา step down อะไรแล้วนะคะมันถูกยุบก็คือสลายไปแล้วนะคะมันก็เลยจะกลายเป็นให้ลุงตู่เนี่ย จำอยู่ในพระภายะที่จำยอมที่จะต้องมีพรรคใหม่นะคะแต่ว่าในการยุบมันจะโดนใครไปบ้างนะที่จะต้องออกจะต้องถูกอะไรอ่ะไม่ให้อ่าคือหมายความว่าไม่ให้ถูกไปด้วยนะคะคณะกรรมการก็ต้องถูก ถูกลงโทษด้วยนะคะลงโทษด้วยนะคะแล้วตอนนี้ก็ อันพอครั้งนี้นะคะศิระเลือกตั้งนะคะศิระเลือกตั้งปรากฏว่า แฟนคลับลุงตู่ก็ไม่มาอีกนะคะต้องการปฏิวัติจริงๆนะคะ ไม่ยอมแสดงไม่แสดงออกนะคะแล้วก็ โหวตโนนี่ก็เยอะด้วยนะคะไม่เอาใครเลยเบื่อมากๆว่างั้นเถอะเบื่อลุงตู่มากๆเบื่อลุงป้อมมากๆว่างั้นเถอะเบื่อ พลังประชารัฐมากๆว่างั้นเถอะนะคะก็เลยกลายเป็นว่า แพ้นะคะแพ้แพ้มากด้วยนะคะจากได้ สามหมื่นสี่พัน เหลือแค่ เจ็ดพัน กว่านะคะ มันก็น่าคิดอยู่นะคะแล้วทำเออ ศิระเนี่ย จริงๆแล้วนะคะการที่ ได้ไปอยู่พลังประชารัฐได้รับการเลือกพวกนี้ลืมบุญคุณหมดนะรวมทั้ง ยี่สิบเอ็ด สสที่ ตีจากไปเนี่ยก็ได้มาจากชื่อของลุงตู่เพราะว่า ลุงบารมีของลุงตู่ทั้งนั้นนะคะพวกเราเลือกลุงนะคะเวลาเรากาเนี่ยเราไม่ได้ดูหน้าเลยว่าชื่ออะไรนะคะใครที่ไหนเราไม่ได้ดูเลยเราดูแต่ว่าเอาพรรคนี้แหละฉันจะให้ลุงนะคะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ดิฉันก็เป็นอย่างนี้นะคะบอกว่าใครก็ได้นะคะใครก็ได้ ฉันจะกานะท่องไว้เลยนะคะว่าพลังประชารัฐเนี่ยเบอร์อะไรนะคะแค่เบอร์นะคะไม่เอาชื่อชื่ออะไรไม่ได้สนใจเลยนะคะเพราะมันมีป้ายโฆษณาไว้หมดเลยเราก็เอ๊ะใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ย ทีนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆค่ะ ช่วงที่เราเลือกลุงตู่เราหลับหูหลับตาเลือกนะคะเราอยากให้ลุงได้นะคะแล้วพอมาเจออย่างนี้เราก็นะพูดไม่ออกกันนะคะแต่นี้ถามว่าแฟนคลับยังรักลุงตู่อยู่ไหมยังเชื่อมั่นลุงตู่อยู่ไหมนะยังรักและยังเชื่อมั่นอยู่นะคะโดยเฉพาะลุงตู่ก็ก้มหน้าก้มตาทำงานนะ ก้มหน้าก้มตาวัคซีนจนได้ลำดับหน้าที่ห้าของโลกและความเชื่อมั่นทางสาธารณสุขของไทยเราก็อันดับหนึ่งนะคะถึงขนาดว่าซาอุเนี่ยนะคะถึงขนาดที่ว่าซาอุเนี่ย ดีอกดีใจมากที่จะกลับไป มีความสัมพันธ์นะฉันเมื่อฉันพี่ฉันน้องเหมือนเดิมฉันเพื่อนสนิทเหมือนเดิมนะคะก็หวังว่าไอ้ข่าวช่องอื่นๆมันคงจะไม่ มันคงจะไม่ลงโจมตีเรื่องเพชรโน้นเพชรนี้กันอีกนะคะดิฉันก็หวังว่ามันก็คงจะทำให้สัมพันธ์ของเรานั้นนะคะ อะไรอะรื้อฟื้นขึ้นมาแล้วก็มีความเป็นมิตรนะ ที่มีแต่ความหวังดีช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะพึ่งพาอาศัยกันนะคะแล้วก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะดิฉันก็หวังตรงนี้แหละนะคะว่าลุงตู่ตอนนี้ บารมีลุงตู่ฉายขึ้นมาแล้วนะเพราะว่า ซาอุดิอาระเบียการรื้อฟื้นสัมพันธ์หลังจากสามสิบปีเนี่ยนะคะงั้น ตรงเนี้ยลุงตู่ได้ใจคนอีสานได้ใจคนแรงงานนะคะแล้วก็มีอีกพรรคหนึ่งที่บอกว่า อะไรนะ สมองไหลนะคะ สมองไหลอะไรเงี้ยนะคะ แรงงานหนีออกนอกประเทศนะคะมันคนละเรื่องกับสมองไหลนะคะสมองไหลหมายถึงว่าคนที่มีความรู้จบอย่างเช่นจบหมอจบพยาบาลจบอะไรเนี่ยหนีมาอยู่ต่างประเทศใช้ชีวิตต่างประเทศนะคะไม่กลับไปประเทศตัวเองนั่นเรียกสมองไหลนะแต่ไอ้การที่ว่าไปทำงานซาอุดิอาระเบียแล้วไปขุดทองไปเอาเงินทำงานนะทุ่มเทการทำงานนะคะเพื่อที่จะได้เงินทุนมาก้อนหนึ่งเพื่อที่จะมาตั้งตัวนะสมมติว่าเป็นหนุ่มนะยังไม่แต่งงานนะก็จะมาซื้อรถซื้อบ้านซื้ออะไรเนี่ยฮะเพื่อที่จะตั้งต้นชีวิตใหม่ของตัวเองนะคะ อ่า เป็นอย่างนี้จริงๆนะคะสมัยโน้นนะคะคนที่ยังไม่แต่งงานเป็นหนุ่มเป็นอะไรที่ยังอยู่ในวัยฉกรรจ์นะ ไปเลยนะคะไปเลยอย่างพวกวิศวะทั้งหลายเนี่ยเขาจะไป ไปสองสามปีกลับมาเขาตั้งตัวได้เขา ซื้อรถซื้อบ้านนะคะ แล้วก็ไปทำงานนะคะ ก็ ก็มีความมั่นคงจนกระทั่งทุกวันนี้เยอะแยะไปนะคะ นี่ดิฉันก็จะมา พูดถึงเรื่องลุงป้อมควรที่จะ step down นะคะเพราะว่า อะไรอ่ะมันชัดเจนอยู่แล้วนะคะว่า คนเขาไม่ศรัทธาลุงป้อมนะเขาศรัทธาลุงนะแล้วตอนนี้ถ้าหากว่าลุงบอกว่าไม่เอาฉันไม่ปรับไม่อะไรก็เกิดจากความดื้อนะความดื้อว่าฉันเป็นพี่ใหญ่นะคะน้องตู่จะมาสั่งฉันไม่ได้นะอะไรประ คงจะอย่างนี้แล้วแล้วก็สสในพรรคนั้น นะก็คงจะ อาจจะมีการกดดันกันขึ้นนะนะคะมีความกดดันนะคะถ้าลุงป้อมจะ step down ก็คงเพราะ เกิดจาก ความกดดันภายในพรรคกันแหละนะคะว่าจะยังไงยังไงมันจะมโนสาเหร่กันยังไงนะคะเราก็คอยดูนะคะวันนี้มันยังใหม่ๆอยู่นะคะก็หวังว่าลุงป้อมนั้นควรจะ step down นะคะเพราะว่ามันก็ควรจะ step down ตั้งแต่ รุ่นธรรมนัสนั่นแหละนะคะตอนนี้มันเลยมาจนถึงความเสียหายมันบานปลายนะคะก็หวังว่า นะฮะลุงป้อมก็คงจะ step down แล้วทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นนะคะจะมีบริหารพรรคใหม่หรือจะตั้งพรรคใหม่ก็แล้วแต่นะคะเราก็คอยดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ